บายเลยลูกบาย
บ๊ายบาย
บายเบาบายเบา
บ๊ายบายเอาถูกเบาเบิ่ง
บายบายเบาจุ๊บจุ๊บ บายบาย
ดีเลยทุกคนมานี่เขาเจ้าแบบ ตอนรับเขาดีอย่างดีเลยแหละ ทั้งที่เขาก็หาเขาเห็นเขาเป็นครั้งแรกนะ สบายดีไปไส ตลาดว่ะไปนอกคุณว่ะ ฮอดแล้วทุกคนในปากเซเป็นจุดที่แข่งที่ใต้ที่สุดเนาะแต่ว่าเขายังบ่ไปฮอดจุดที่ใต้ที่สุดเลยเด้อเขามาฮอดแข่งที่ สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เป็นอ้าว บ่ค้างนะเนาะ <laughs> ที่เราคิดว่าอันนี้ค้างมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าเฮาสิออกจากเฮือนบ่สุกบ่หน่อยแล้วเนาะก็สิเดินทางไปต่อสุกกับหน่อยก็สิไปไทยต่อเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ไปไทยฝากหน่อยเด้อ
สิไปกรุงเทพไปตุ้ยแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิไปแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
โอเค
วันนี้เราจะไปกรุงเทพเราก็ต้องพูดกรุงเทพพูดไทยนะ
อำลาพระจาก
ไอ้คำสีว่า
แค่ไปส่งเฉยๆครับเอาไป
ไอ้คำสีแบบนะ ว่าปากเซคือเก่าซะนะ
ฉันเป็นคนกรุงเทพแต่ปกติอากาศสี
<laughs> ไปจึงบ่เสียเวลาเพราะว่าเฮาสิเดินทางออกไปละขอบใจเด้อขอบใจเลี้ยงข้าวทุกมื้อ
เป็นยัง
ไปกันมาได้วันนี้ได้ละเฮิงเลยจะได้มาใหม่
เออเวิ้งบอก
ไปก่อนสายปานบ๊ายบายสายปาน
เดี๋ยวไปเซเลยกลับมาอีกได้ไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบายไว้
เวิ้งเด้อ
บายเลยลูกบาย
บ๊ายบาย
บายเบาบายเบา
บ๊ายบายเอาถูกเบาเบิ่งถูก
บายบายเบาจุ๊บจุ๊บ บายบาย
แน่บ้าวสิกลับเด้อเจ้าว่า
บัตรสิกลับเราบัตรสิกลับเราบ่เฮ็ด
เออ
บัตรสิกลับเราบ่
บัดเห็นน่ะเนี่ยนกกันทู
ถูไว้ ถูไว้ ถูไว้
แน่เฮ้ยอยากให้กลับแล้ววะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกันเด้อสายปานเด้อ
ไม่แล้วเราเอาไปส่งเราไม่ไปส่งเรา
อันนี้สิทางนี้สิ ดิ่งสองล้อเขาเจ้ากะสิไปนำไอ้ดอนเนาะ โอเคเดี๋ยวสิไปหาเสี่ยวสมเฮา
ไปใช้เดินทาง โอ้นี่เนาะ
นี่เสี่ยวสมคู่ใจ อันนี้ออก
ใช้กันนอกกันนี่
น้ำมันต้องมี
มะนาวมาไปนี่
ฮะ
ยังอันนี้เต้น
เด้หมวกกันน็อกเต้น ได้เวลาละเสี่ยวสมเฮาออกทางออกลาไปเด้อไอ้วันเด้อ บายบายรอบสอง <laughs> ไปกับมือฝนตกเลยทุกคนเลยโอ้ตาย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  คุมอดแต่กล้องนี่ละก่อน เอ้พอดี ใส่เทือกก็ได้ฝนตกแห้งยิ่งใส่ <laughs> บายบายไปเด้อ ไปก่อนไปก่อนนี่ ปีใหม่ไปใส่ละ โอ้ไปก่อนเด้อ มีโอกาสที่มาใหม่ <laughs> โดย ดีเลยทุกคนมานี่เขาเจ้าแบบ ต้อนรับเขาดีอย่างดีเลยแหละ ทั้งที่เขาก็หาเขาเห็นเขาเป็นครั้งแรกนะ โอ้มีแต่ความรู้สึกดีๆเลยมาทางใต้นี่ หลายบอนหลายทีละไปบ้านในทิพย์ก็ดีดีไปทางเขาก็ดีดี เขาเจ้าต้อนรับอย่างดีเลยนะ โอ้โหทางกะ <laughs> ทางเขาบ้านเราสุกว่าหน่อย โอเคเนาะเขาน่าจะขึ้นเรือพร้อมกับอานา สุกกับหน่อยเพราะว่าเขาเจ้าย่างไปพุ่นละคือสี่ฮอดแล้วที่บอกเขาเจ้าเพราะว่าทางลัดไปไม่เดียวนึงแต่ทางเขาอ้อมมาไกล เฮ้ยมื่นทุกคนนี่ สิล่มจังหวะใดก็บ่ฮู้เลยนี่ พุ่นน่ะ ปัดท้ายไปปัดท้ายมาอยู่รถจักร เอ้ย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 ตายตายรถล่มรถล่ม <laughs> โอ้โห รู้สึกคิดเถินนะเห็นภาพตอนอาณาไป หนองเขียวเลย โอ้โห โอ้ เลงไวก็เลงบ่ได้ทุกคนเลย โอ้มือแห้งเนาะฝนตกละ สุดยอด โอ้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  มีแห้งละมีบักหินบ่มีบอลมีบักหินแล้วก็มีแห้งละ ไปลุยต่อเนาะ ทีมงานก็ อยู่หันละ ติโด จอดได้ปะวะ <laughs> เดี๋ยวไปจอดทันดีกว่า อันนี้สั่ง โอเคฮอดละทุกคนเลย
ไปเลย
ฮอดบอลเขาเจ้าละ
วิ่งไปเดินทาง
หวังว่ารถเฮาซีบ่ไป ลงไปนี่คุลุ่มคุลุ่มเสียหายนักเลย
ไปตักน้ำทะเลมาฝากกันนะ
โอ้ คักเว้ยอันนั้นเรา
อันไหนนี่วะสายฮัทอันนี้นี่วะมันคักวะ <laughs> ไปก่อนเด้อ
โอ้ พี่น้อง
ไปละทุกคนนี่ ไปเอาก็ได้
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยไปแหละเจอกันอยู่มุกดาหาร เก็บมา
<laughs> เอ้ยกับสีเหงาเลยกับสีเอ้ยเจ้านะ <laughs> พาสปอร์ตบ่มีน้ำเข่า
อ๋อน้ำขึ้นนี่เนาะ
น้ำขึ้นไหลอยู่
ไว้คำสีกูก็อยู่ทางกูอยู่บ้าน
โอ้ยเมื่อกี้
อะไรดีๆนี่มาไอ้ตัวมันงอกอยู่หาไม่ค่ะ เอาดีๆเนี่ยมา ซื้อเอาเริ่มมันเริ่มไฟอยากถือได้
แปลงไม้แน่แปลงไม้แน่
เมื่อหา
ไม่แน่คำสี
ให้รถจุ้มลงไปพุ่นไปไหน
ได้อยู่อ่ะได้เนาะ
อ๋อไกลลงไปลง
โอเค ป๊าดโถน้ำขึ้นแถวว่ะ
ใจเรือตกไป
ตายตายตาย
สูปัดขี้ต้มออกได้เขาสิฮู้ว่าเฮามาจากข้างนอก
น้องเอ้ย ไป
เดี๋ยวได้กำลังนี่แหละ ไปเล่นไปเล่น
เอาทุกคนวันนี้เฮาก็ที่ได้เดินทางเดือนเดียวแล้วเนาะทุกคนเป้าหมายของเฮาก็คือปากเซนั่นเองการที่ขี่รถไปปากเซก็เป็นครั้งแรกเนาะขี่รถจักรเด้อขี่รถใหญ่ไปนำเขาเจ้าเทื่อนึงแล้วแต่ก็บ่จื้อทางดอกเพราะว่าเฮานั่งหลังรถเนาะ เดี๋ยวสิเอากล้องคัดก่อนเพราะว่าเส้นทางโหดแฮงจับมือเดียวบ่ได้เนาะทุกคน กามื้อนี้นี่เขาเจ้าก็ได้ท่าเขาไอดอนเนาะทุกคนใจแท้ก็อยากไปส่งเขาน้องๆไป ฮอดด่านพุ่นแหละทุกคน เพราะว่า รถเต็มทุกคนเลยรถเต็มก็เลยว่าโอเคซั่นก็บ่เป็นอย่างเดียวที่ ขี่รถจวดออกไปอยู่ปากเซท่าไอ้คำสี่บางทีมื้อนี้อาจจะนอนบ้านไอ้คำสี่เนาะเพราะว่า save งบ save งบ <laughs> save งบไว้เติมน้ำมันเนาะนอนบ้านไอ้คำสี่เพื่อกะน่าจะนอนด้ำคืนนี่แหละเพราะว่าสิอยู่ปากเซก็สิอยู่ประมาณคืนนึงเพราะว่า เราอยากไปเขตนอกๆหลายกว่าเนาะไปมื้อนี้ก็ฝนตกงี้ๆแหละทุกคนจังหน่อยก็สิได้เสื้อกันฝนแล้วนี่ นี่ เป็นทางลุยคือเก่าทุกคนเด้เบิ่งจังได๋ก็ลุยคือเก่าพุ่นน่ะท่วมฮอดตีนพุ่นน่ะ เบิ่งเฮายังเที่ยวจักรกับเจ้ายางไปใจอ้วน ยังไปตลาดสิบ่ สบายดีไปไส ตลาดว่ะไปนอกคุณว่ะ <laughs> ผมมีคำตอบจากปากเซ <laughs> ของแท้เลยอันนี้ <laughs> หรือว่าเขาเจ้าน่าจะไปวัดมาอย่างวันนี้แหละ อันนี้ก็เป็นทางออกคือเก่านะทุกคนเราเห็นเพื่อนเราก็เลยอยากทักทายเพื่อนซื่อๆ ให้ทุกคนได้เห็นน้ำ <laughs> เบิ่งทุกคนน้ำมันขึ้นฮอตตีนที่นะ คุณนะ <laughs> ความว่ามันลึกนะ คุณนะ ไม่เป็นไรสายลุยเขาไม่คุยให้เยอะ มุ่งต่อไปจนกว่า ชีวิตจะบรรลุ18แข่งภาคเฮ้ย18แข่งในประเทศลาวเนาะบ่มีภาคอย่างเนาะ ไอดอนทุกคนเลยกำลังไปฮับเขาเจ้าเขากำลังใส่เสื้อกันฝน กำลังไป ลุยฝนในทางนี้
สบายดีกลับแล้วบ่ดิ
กลับแล้วกลับแล้ว
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัย
โอเค โดยกลับกับซึ่งโมเมนออกไปต่อไปต่อโมเมนกลับ <laughs> โดย
โอ้ไปต่อเนาะ โอเคโอเคเดินทางปลอดภัย
โอเคโดยไปซักเขาท่าอยู่ พอดีไอ้ดอนมาทุกคน โอเค เขาก็ใส่เสื้อกันฝนเมื่อกี้นี่ เพราะว่าฝนตกแห้งนะ หาก็เปลี่ยนเสื้อกันฝนไปดีกว่าเดี๋ยวสิไปละเครื่องเปียกเดี๋ยวมันสิบ่สบายเนาะ บ่สบายตัวนี้ลำบากใจสุด <laughs> บ่สบายตัวแน่บ่สบายกายแน่ โอเคทุกคนบัดนี้เฮาก็มุ่งหน้าต่อไปละเพราะว่าเฮาออกสู่เส้นทาง13ใต้แล้วเนาะ นี่ การเส้นทางก็สิดีแล้วเด้บัดนี้แต่ก็ต้องระวังแหละทุกคนยามฝนนะนี่หนีทางมาสิมึนๆเนาะ บ่เห็นไอ้ดอนซะเมื่อกี้มืดๆตอนนี้เราเดินทางมาฮอดจุดหนึ่งแล้วนะทุกคน คิดว่าน่าจะเป็นทางแยกอีหยังจักอย่างนี่แหละเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งป้ายนำกันเนาะ เพราะว่า เราก็บ่เคยมานี่จักเทื่อนะ แต่ว่ามีป้ายอยู่ข้างหลังบอกว่าเลี้ยวขวาแล้วไปบ้านไปหนองหอยว่าซั่นเด้ คือสิเป็นบ้านใหญ่นี่เนาะว่าหนองหอยนี่ก็ได้ อ๋อตอนนี้เราน่าจะเข้าสู่ปากเซแล้วที่บอกอ๋อไม่แล้ว ตั้งแต่นี้ไปเข้าสู่ตัวเมืองปากเซแล้วนะทุกคนเนาะ เส้นทางที่ใหญ่ๆเนี่ย พร้อมตำรวจพร้อมโอ้โหขนาดเส้นทางใหญ่ยังมีแบบว่าฝูงงัวเข้ามาอยู่เส้นทางอยู่แต่มีหลายจุดอยู่เนาะที่เราบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง ต้องได้ระวังหน่อยนึงทุกคนเพราะว่าสัตว์พวกนี้มันอาศัยอยู่ตามถนนแน่เนาะ รัฐวิสาหกิจน้ำมันเชื้อไฟลาว เอาทุกคนดิ้งวันนี้ที่เข้าสู่ตัวเมืองแล้วเด้อทุกคนเด้อ เย้มาฮอดสู่เขตที่เป็นสนามบินของปากเซแล้วเนาะทุกคน อันนี้นี่ก็อีกประมาณ3 กิโลก็ที่เข้าสู่ตัวเมืองของแท้เลยแต่ถ้าที่ถามว่าตัวเมืองบ่ก็ได้ก็ตัวเมืองก็ได้เนาะทุกคน ถือว่า งามอยู่เนาะทุกคนเนาะปากเซเนาะการมาครั้งแรกโดยรถจักร มีไอ้ลวดเขาหลายหลายเลยตำรวจ มีบ้านการกินปกติเนาะ อันนี้นี่เขาเจ้าใส่แนวกั้นเนาะทุกคนบ่เห็นอยู่ใส่มีจะเกลือแนวกั้นแบบทางกลางแบบนี้นี่เห็นแต่อยู่ทางปากเซนี่แหละมี โอ้ อาจจะมีรถเจ้านายมาเนาะทุกคน ฮอดแล้วทุกคนในปากเซเป็นจุดที่แข่งที่ใต้ที่สุดเนาะแต่ว่าเขายังบ่ไปฮอดจุดที่ใต้ที่สุดเด้อเขามาฮอดแข่งที่ใต้ที่สุดซื่อๆเนาะ ก็สิเข้าไปตัวเมืองแหละวันนี้นี่ไปแล้วเขาก็สิไปภูสะเหล่าเนาะซึ่งเป็นภูที่ตัวกับบ่เคยมาแต่เทื่อแล้วก็สิได้ข้ามไปปากเซฝั่งนั้นทุกคนข้ามไปน้ำของข้ามไปฝั่งนั้นทุกคนข้ามไปช่องเมฆพุ่นน่ะเพราะว่าตัวยังบ่เคยข้ามไปฝั่งนั้นจักเทื่อในชีวิตเนาะ มาปากเซก็บ่ฮู้ว่าตัวเองไปทางไหนแน่บ่จื้อบ่ฮู้พุ่นละ แต่ว่าตัดผาส้วมนี่บ่ฮู้ว่าไปทางใดเนาะน่าจะไปทางปากซองพุ่นดีกว่าบ่มั่นใจที่ เพราะว่าเคยไปอยู่เนาะ ตัดผาส้วมตั้งแต่โดนพุ่นน่ะชื่อแต่ตัดผาส้วมมาเลยทุกคนตั้งแต่มาปากเซน่ะ สัญลักษณ์อยู่ของเขตนี้เขาเจ้าก็สิใช้สัญลักษณ์ลาวเวียดเนาะเนื่องจากว่าติดกับประเทศเวียดนาม นี่ กาบ่ฮู้ว่าที่เขาไปฮอดสุด ชายแดนเวียดนามหรือบ่บ่มั่นใจเนาะถ้าเบิ่งตัวจริง เขาเดินทางไปคนเดียวนี่ก็บางทีก็ ว้าเหวนิดนึงแต่ว่า หลังจากที่ว่าตัวมาฮอดนี่ปุ๊บเดี๋ยวไอ้น่ะคำสีเพิ่นสิส่งบ่สู้บ่หน่อยแล้วก็สิไปนอนเงินบ่คำสีจักมื้อนึงเนาะก็บ่ฮู้เด้อว่าสิเป็นไปจังไดต่อไป หาเบิ่งตัวจริงเนาะ อันนี้เราก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในตัวเมืองเพื่อกันเนาะว่าเป็นจังได ตัวกับโบสร้างเว้าปานไหนเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าตัวหามาครั้งแรกเนาะอันนี้บ้านคันกึ่ง อ่านตามป้ายเอา บ้านคันกึ่ง ตัวเมืองเลยเนี่ยทุกคน ถ้าที่เห็นว่ามีเฮือนที่ เฮ็ดและก็อายุค่อนข้างว่าหลายปีอยู่เนาะแต่ก็นี่แหละมันก็ตายสีแน่ <laughs> ส่วนหลายเฮือนที่อยู่ในเมืองก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเนื้อที่น้อยแต่ก็เฮ็ดรีบๆออกไป แต่ก็เฮ็ดอาศัยเอาสองชั้นสามชั้นเนาะ ธนาคาร การค้าต่างประเทศ เบิ่งก่อนว่าตัวที่ไปภูสะเหล่ามื้อนี้บ่เนาะแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็ มีบ่อนท่องเที่ยวบ่ฮู้ว่าสิมีจักจุดอยู่ที่ตัวเมืองปากเซนี่ที่หลักๆก็คือภูสะเหล่าแล้วก็ฝั่งนั้นเนาะฝั่งนั้นน่ะตัวก็ยังบ่เคยไปจักบาทเด้อเนาะถ้าไปเบิ่งตัวจริง อันนี้แม่นวัด มะรังสีเฮียรามบ้านท่าหินโอ้เขาเขียนวัดบ้านท่าหินมาทุกคน ปากเซบ่มีสะพานข้ามเนาะมีแต่แผ่นดินต่อแผ่นดินเลยเนาะอยู่ที่ด่านซ่องเม็กนั่นเอง แต่ นะบ้านเบาซุปเปอร์หน่อยมาฮอดตัวเมืองนี่ก็ประมาณ 40กว่าหลักทุกคนประมาณ41 42นี่นะแต่ว่าจากกันนะปากเซนี่ไปหา ซ่องเม็กก็คือกันเนาะทุกคนประมาณ40กว่าหลักคือกัน เย้ อันนี้เป็นกันน้ำนะทุกคนกันเจือนแล้วก็กันน้ำท่วมเนาะ อู้สุดยอดเลย มาฮอดแล้วปากเซเนาะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยเอาบรรยากาศอยู่ในตัวเมืองให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะว่า นี่แหละตัวก็อยากเก็บบรรยากาศไว้ให้กันเนาะได้มาแล้ว แต่ของเขตนี้เราบ่สามารถบินโดรนได้เนาะเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับสนามบินแล้วก็เป็นเขตตัวเมืองเนาะ ใจแท้ก็อยากเอาบรรยากาศงามๆไปฝากทุกคนฝนก็ตกแน่ทุกคนมื้อนี้ มีหมอกให้เบิ่งอยู่ได้ทุกคนฝั่งนั้นเพราะว่า ฝั่งนี้ก็ บ่ค่อยมีภูมีผามาไหนดอกเนาะ จังสิไปทางไหนก่อนเอาเป็นว่าเลี้ยวขวาก่อนซะ อันนี้เป็นถนนเจ้าอนุวงศ์เนาะทุกคนโอ้ หอรักเมือง สุดยอดเลย หอรักเมืองปากเซเนาะทุกคนเนาะอันนี้แล้วฮอดปากเซของแท้ละก็คือ0 กิโลนั่นเอง อันนี้ทางวันเวบ่จัก <laughs> โอ้โบแมนวันเวเนาะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเอาเลี้ยวซ้าย เอาเลี้ยวซ้ายดีกว่า คอยขี่ทุกคนมาบ้านเมืองเพื่อเดี๋ยวตัวสีแก้เสียกันฝนออกก่อนมุดมัด ฝนกันเศร้าแล้วทุกคนเลย เอื้อ สุดยอดเลยสุโกย เอื้อ มาฮอดจำปาสักแล้วกะ พาทุกคนมาเบิ่งน้ำกันเนาะว่าจำปาสักนี่มีหยังแน่เนาะ นี่ หอรักเมืองเท่ๆ งามอยู่เลยทุกคนอาคารเนาะตึกอาคาร สิค่อยๆไปทยอยทยอยไปเนาะทุกคนเห็นความชินเคยอยู่ที่ปากเซเนาะเพราะว่าบ่ทันมาจักเทื่อ แต่ที่จริงความรู้สึกก็คล้ายๆอยู่เวียงอยู่เนาะแต่ก็ มีความแตกต่างอยู่ แต่ความรู้สึกคือๆกันซื่อๆเพราะว่าเห็นความเจริญแล้วก็คล้ายๆกันเบิดนั่นแหละ <laughs> นี่เนาะตัวเมืองปากเซ อยากให้ทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าเป็นจังไดเพราะว่าปกตินี่ก็บ่ฮู้ว่าทุกคนที่ น่าจะเคยมาแน่เนาะ น่าจะเคยมาแน่บ่เคยมาแน่ก็ นี่แหละคันว่าผู้ใดเคยมาก็ลองเบิ่งสมเทียบกันว่า ผ่านมาตอนปีใดที่ช่วงใดซึ่งอันนี้ก็คือปัจจุบันเนาะปี2022เดือน7เนาะ อ้าวไฟแดงเอาวะ บ่มีไฟแดงบ่นี่ โรงเขตนี่ก็สิเป็นโรงเขต เป็นห้องการเนาะทุกคนโรงเขตห้องการคนกับส่วนใหญ่ก็สิเป็นคนที่เฮ็ดเวียกเป็นพนักงานแล้วก็โอ้มีใกล้โรงเรียนผมตัวนี้นะ เขาเจ้าใส่ชุดนักศึกษาเนาะทุกคนซึ่งทางด้านหน้าคุณเฮาก็สิเป็นภูสะเหล่าทุกคนเด้ ภูสะเหล่าแต่ว่าเฮายังบ่ได้ไปกันเนาะอันนี้เป็นนครปักเซแล้ว ถ้าไอ้คำสีมาไอ้คำสีแนะนำได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เรามาคนเดียวเนาะแต่ว่าเป็นอย่างขี้เลาะเวินๆถ้าเพราะว่าไอ้คำสีไปส่งมาซุกว่าหน่อยก่อนอยู่เนาะ อ้าว เดี๋ยวทางนี้ไฟเขียว <laughs> อยู่พี่กับว่าสวนไฟเขียวก่อนวะ <laughs> หนีมาทำไมหนีมาทำไมก็จะวะ คักเนาะ อันนี้เป็นบ้านทงทุกคน จากนี่ไปกา แนวแล้วบ่ฮู้รายละเอียดนะทุกคน เอาพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันซื่อๆ หรือว่ามื้อ มีโอกาสดีๆโทรสิพาทุกคนไปเบิ่งที่มหาวิทยาลัยจำปาสักเด้อทุกคนเด้อได้มีแผนที่พอดีเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งแผนที่นำกันเนาะ ว่าเป็นจังไดมีจุดใดเป็นจุดใดเนี่ย โอเค พอดีเห็นแผนที่ท่องเที่ยวแผนที่ตัวเมืองเนาะ นี่วันนี้นี่ของแท้ ของคักเลยอันนี้เป็นแผนที่ตัวเมืองสิทุกคนเด้ คิดว่าสิมีแบบแผนที่หลายๆอย่าง นี่เนาะ อันนี้เป็นแผนที่แสดงถึง โอ้มันที่นี้แบบ น้ำอ้อมคล้ายๆคือหลวงพระบางนะทุกคน เซโดนน้ำเซโดน เซโดนริเวอร์เนาะ แต่ที่มีวัดว่าอาหามแล้วก็ นั่นแหละ หลายจุดเนาะนี่ป้ายบอก แต่ว่าป้ายนี่เขาเจ้าเฮ็ดเพื่อคนต่างประเทศเนาะ ที่เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ใจกลางเมืองปักเซเนาะ คักอยู่ทุกคน อันนี้นี่เป็นขวดที่เราข้ามมาเนาะขวดที่เราข้ามมาแล้วเราเลี้ยวเข้ามานี่ เลี้ยวเข้ามานี่แล้วเราน่าจะอยู่จุดแถวๆนี้แหละ เห็นบ่วะ หรือว่าอยู่แถวนี้ <laughs> บ่ฮู้เลยเนาะที่จริงเขาเจ้าก็จัดสรรพื้นที่ได้ดีอยู่เด้ เป็นพื้นที่ที่ จัดเส้นทางได้ดีละเอียดเนาะทุกคนปักเซนี่ก็ได้บ่เส้นทางบ่สับสนหลาย แบบซื้อทักหรือว่าซื้อไปจวกดีๆนะ ก็โอเคนะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่า ฝนตกทุกคนเลย ฝนตกเบาๆแต่ก็รู้สึกเริ่มชินแล้วแหละ โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านทง ก็คักเลย อันนี้เข้าของเขตบ้านโพนไซทุกคน แต่แค่อยากได้แบบนี้นี่แหละไปเที่ยว รถพวกวิบากเนาะทุกคน ใส่ซื้อนครหลวงเวียงจันทน์เลี้ยวซ้ายสนามบินเลี้ยวขวาไปด้านสากลหนอง ดงเขียดที่ว่าอ่านบ่สุดเนาะทุกคน ซึ่งอยู่ที่ปากเซนี่ก็มีวิวภูผาอยู่ได้ทุกคนอยู่ด้านหลังเนาะ มีวิวภูผาแต่ว่าอยู่ทาง อื่นก็ยังบ่ทันมีปานใด ที่จริงน่าจะมีจุดชมวิวดีๆงามๆเนาะโอ้เบิ่งอันนี้ เบิ่งวงเวียนทุกคน เป็นสัญลักษณ์วัดภู เท่เว้ย วงเวียนอันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คเนาะ ผมมีอย่างพาทุกคนขี่รถอ้อมวงเวียน นี่ สบายดีปากเซ่เนาะ สุดเท่ทุกคน <laughs> ที่โทอันนี้มันอย่างวะ คือพิลึกพิโลแท้ โอ้มันเป็นอันนา โรงแรม จำปาสักแก้นเหรอ ที่จริงเขาเจ้าได้ยินว่าเป็นโรงแรมของเจ้าบุญอุ้มอย่างประมาณนี้แหละ นี่ทุกคน เดี๋ยวขอเซตกล้องดีๆก่อน อันนี้นี่ตัวผู้ซื้อเคยเห็นอยู่เนาะตะกี้นี่เขาเจ้าว่า คนคนหนึ่งนะทุกคน ท่านแบบว่า ไขประตูแต่เช้าจำแรงนะไขประตูแล้วก็ปิดประตูเขานะ มืดมือพอดีแล้ว <laughs> ทั้งไขแล้วก็ทั้งอัด มืดมือพอดีแล้วเนาะทุกคนอันนี้ก็เข้ามาเส้นตัวเมืองที่เก่า พิลึก แต่ว่านะบอนที่ตัวเมื่อกี้มันตัวคือได้ยินข่าวๆตั้งแต่โดนพุ่นนะทุกคนเลย โอ้อันนี้เป็นภัตตาคารเนาะทุกคนไว้จัดสำหรับจัดงานดองจัดงานเนี่ยต่างๆเลยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นี่บ่เป็นช่วงงานดองออกพรรษาพุ่นแหละทุกคนส่วนหลาย แต่โอเคอยู่นะทุกคนจำปาสักนี่ก็ได้ แวะทุกซอย <laughs> ที่ไปได้ เขาบ่ฮู้เลยว่าสิไปเจอหยังอยู่ไส ท่านกาที่ขอตัวลาส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวตัวสิขี่รถเลาะหน่อยนึงก่อนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ปากเซให้มันครบแล้วจึงสิไปทางอื่นต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ โรงเรียนอนุบาลหนองบัวลำพูนเข้าไปทางนี้